เราเป็นแฟชั่น restaurant อะค่ะ เรามาจากแฟชั่นก่อนเราถึงมาทำ restaurant เพราะบรรยากาศทุกอย่างเราจะ blend ไว้อย่างลงตัว แล้วก็มอบประสบการณ์ที่ประทับใจไปให้กับลูกค้าทุกคนของเรา
วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน Greyhound Cafe เซ็นทรัลพระรามเก้าครับ เสน่ห์ของเขาคือเขาจะปรับตัวเมนูอาหารไปตามเทรนด์ไปตาม season เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
พี่วิวิก็เป็นรองประธานบริหารฝ่ายการตลาดของ Mud and Hound นะคะ คอนเซ็ปต์ Greyhound จริงๆ เป็นไทย twist คือเราอยากอนุรักษ์เมนูอาหารไทย การ twist นู่น twist นี่ใส่ครีเอทีฟเข้าไปให้เข้าถึงง่าย เมนูที่ได้รับความนิยมตลอดกาลอย่างปูผัดข้าว ถ้าที่อื่นเขาเรียกข้าวผัดปู อย่างเราเรียกปูผัดข้าว เพราะว่าปูมหาศาลมากๆ ทุกคำมีปูหมดปูสดอร่อย อันนี้ตำตุ้งม่วนมันจะมีทั้งมะม่วง มีทั้งสตรอเบอรี่ทานแล้วสดชื่นมาก แล้วก็อันนี้กุ้งตุ้งแช่ ก็คือกุ้งแช่น้ำปลานั่นเองแต่นี้ก็เส้นเพนเน่กับซอสเพสโต้นะคะ ใครอยากจะทานแบบฝรั่งด้วยแล้วก็มี
Greyhound เป็นร้านที่ปรับเมนูอาหารค่อนข้างตามเทรนด์ ตอนนี้ทางร้านมีการปรับให้เข้ากับเทรนด์ยังไงได้บ้างครับ
เทรนด์ช่วงนี้คนไทยก็อยากทานอะไรแซ่บๆ ตอนนี้เราเลยมีโปรโมชั่นยำแซ่บๆ ต่างๆของซีฟู้ด ยำเหมาแพก็มีทั้ง ล็อบสเตอร์ มีอาหารทะเลทุกอย่างเลยเนี่ย คือเราอยากคืนกำไรให้กับลูกค้า ราคาที่เราตั้งไว้จริงๆมันหลายพัน แล้วก็ลดเป็นพันห้า
เรียกได้ว่าเอา lobster มาลงยำ ผมยังไม่เคยเห็นว่าเจ้าไหนเอา lobster มาทำยำใช่ไหม
มันแพงมาก <laughs> Greyhound กล้าคิดกล้าทำครีเอทีฟและในเรื่องของคุณภาพด้วย เมนูยำเนี่ยของที่เป็นซีฟู้ดยังไงต้องสดกุ้งต้องตัวใหญ่เนื้อแน่นเราคัดเลือกซัพพลายเออร์ที่คุณภาพ ก็คือเขามีกรรมวิธีที่จะทำให้สดไปถึงตอน frozen มันก็เหมือนมาสดๆ แล้วก็เอามาทำอาหารเลยอะ อาหารเรามีขายทุกสาขาตัวฮอตๆเลยก็ตัวยำเหมาแพคุ้มสุดๆ
ฟังแล้วก็ต้องรีบเลยนะครับสำหรับเทปหน้าเนี่ยเราจะพาไปสัมผัสประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ติดตามกับเราได้ที่อร่อยง่ายๆ สไตล์ Qfresh ครับ แล้วเจอกันครับ